โอ้ยดีขนลุก ร้องดี เฮ้ยทำไมเขาร้องเหมือนเขาไม่เหนื่อย ไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะเลยอ่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอค รำใน อี พี นี้ครูจี๊ปได้รับข้อความจากหลากหลายท่านนะครับ บอกว่าให้ รีแอค การแสดงวงโปงลางศิลป์ไทรเงินหน่อยส่งมามากเลยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คอมเมนต์ครูจี๊ปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้า รีแอค ช้าไปหน่อยนะครับ โอเคครับ เปิดมาก็เป็นคลิปวิดีโอของช่อง XmanzStudio ขอขอบคุณช่อง XmanzStudio ครับ เราไปชมวงโปงลางศิลป์ไทรเงินจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารโดยพร้อมเพรียงกันให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย เพราะเราจะดูแบบหัวโล่งๆจ้ะไป ฉากยอมฉากก่อน ขึ้นมาเป็นแคนนะครับ อืม ฉากฉันยอมในฉาก
บัดนี้ฝูงขน้อยสิได้ตา
อุ้ยลำตีนเตี้ยเอ้ยลำแบบยองๆออกมาเลยเหรอ เออเออภาษานาฏศิลป์ภาคกลางเรียกตีนเตี้ย
ผ่านสำเนียงเสียงฝากส่ง
เออ
ให้พ่อแม่พี่น้องฟังลำลองก้าวขาน
เออ เสียงแก้วแก้วดีว่ะ เสียงแบบชัดดีอะ
โอเดคนไทยเอ๋
แหลมแก้วใส โอ้ นักร้อง
ย
โอ้
หันมาจ้าแถลงวาว
โอ้ ไหนซูมเข้าซูมออกไวจังเลย เออ
สยามเฮาเขาได้สา
เออชุดก็เป็นเหมือนผ้าถุงสีออกม่วงม่วงแดงแดง
จากกี่วงของลาซา
เอ๊ะ มีหลายสีเหรอฮะ
นั้นใด
โอ้
ของตุ่มอยู่เย็น
ซูมเร็วจังเลย เออ
เป็นเสาหลักสู้คำแผ่นดินไทยให้ยังอยู่หมู่ภาษาเศร้าเสืออยู่ดีล้นดอกลื่นภัย
เออ ผ้าสบายเป็นสีเหลืองตุ่นๆเนาะ
โอ้โห ละ
เออ ยังไงต่อ อุ้ยฉากยังเลื่อนอยู่เลย ฉันยอม ฉันยอมใจฉาก ความแบบสยามนิรมิต อัลคาซ่าคาบาเร่ ภูเก็ตแฟนตาซี เออ <laughs> ฉากเลื่อน move เข้า move ออกก็โอเคดีครับ ฉากก็ทำสวยดีอะ เวทีนี้มันทรงยังไงเนี่ย มันโค้งๆ มัน center มันอยู่ตรงไหนนี่แอบยากเหมือนกันนะเนี่ยเวทีนี้เนี่ย คุณยังดูอุ้ย ตี sound control ก่อนทำไมไมค์หอนบ่อยจัง เอ๊เวทีมัน center อยู่ไหนคุณจี๊ปยังงงๆเนาะเพราะวงโปงลางมันอยู่เฉียงไปทางนี้ ฉากตั้งตรงนี้ ข้างๆนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพ เออรออยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ดอกบัวบานได้ อ๋อดอกบัวบานตามเสียงเป่าสไนเลยเหรอเป่าเขาสัตว์ เออ อีกปูดหนึ่งจะบานอีกอีกกลีบปะ รอรอดอกบัวนี่คือรอเสียงเป่าใช่ไหมรอเสียงเป่าสไน
น้อมถวายพระพรพระจอมชัยเรื่องศร
นั่น อ๋อรอสิบี
บารมีธบารมีทรงชัย
อุ้ย เสียงนักร้องชายทำไมแบบ
จอมราชันน้อมจอมราชันทรงชัยผู้ว่าในแจมเจ้าน้อมกล่าวสดุดี
ดูมีพลังจังเลยอ่ะ
ย่อมือน้อมถวายพระพรสดุดี
เสียงมันเป็นแบบนาสิก อย่างเงี้ยแต่แบบชอบนะ
ย่อเกตเก่าน้อมปนม
มันดูอย่างที่ครูจี๊ปบอกไปอะครับครูจี๊ปชอบความเสียงนาสิกนาสิก
บารมีปกเกล้าเราประชา
ของนักร้องโปงลางมันดูแบบบ้านๆดีอะ
พระพรอง
แต่แอบลงต่ำจะไม่ถึงนะลูก นักร้องชาย แต่นักร้องหญิงนี่คือแบบ เสียงใสมาก โอ้ชอบ choreograph นี้ชอบ pose นี้ เออมีแบบ สูงสูงต่ำต่ำเออดูแปลกตาดีอ่ะ เออนี่ฉันงงอยู่นะว่า เวทีนี้ center อยู่ตรงไหนเนี่ยแอบยากนะเนี่ย ก็เป็นรำตีบทอะเนาะ อ๋อ center อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงระหว่างมอนิเตอร์สองตัวแต่มันดูแบบ เฉียงเฉียงแบบเป็น curve curve ยังไงแปลกๆนะเวทียากนะเนี่ยเวทีนี้เนี่ยดูดูแล้ว ถ้าไม่มีฉากกูจิ๊บว่าก็แย่นะดีนะที่เขาทำฉากมาอลังอ่ะเพราะรู้สึก ไม่งั้นอย่างอื่นจะดึงสายตาไปหมดแล้วก็ความที่วงโปงลางก็อยู่เบื้องซ้ายอย่างนี้ด้วย อืม
โอ้พระองค์มิ่งขวัญไทยเราพระสงฆ์นิก
อโศกนี้ก็อย่างเงี้ยชอบฉันชอบนะเนี่ยฉันชอบเสียงแบบนี้ แต่การซูมกล้องนี่ฉันฉันเวียนหัวนะ <laughs> พี่เอ็กแมนขา พี่เอ็กแมนอย่าซูมเข้าซูมออกบ่อยสิคะ ถ้าจะติดเหรอครูจี๊ปติดเรื่องเดียวครูจี๊ปไม่ค่อย
โอ้ยเดนอ
อุ้ย
เดนอวันพนานอมพระจอมไตแก้วแก่น
เฮ้ยนักร้องชายร้องดีขนลุก
วันพนานอมพระจอมไตแก้วแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นสิ่งใดดีเลิศล้ำมานำตุ่มพอไทย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ นี่เป็นระดับนักเรียนแน่ๆเพราะเป็นโรงเรียนใช่ไหมน่าจะม
พระพาไทยขอให้อยู่เกษมส่วนบละบวนทุกเข็นอย่าได้มีมาตองอันสิ่งมองหรือโลกาเศร้าให้หลีกหนีไกลเว้น
มัธยม เฮ้ยทำไมเขาร้องเหมือนเขาไม่เหนื่อยไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะเลยอ่ะ
อันสิ่งมองหรือโลกาเศร้าให้หลีกหนีไกลเว้นให้ซุ่มเย็นคือน้ำให้ซุ่มเลื่องคือน้ำเด้อท่านพ่อหลวง
แล้วการ perform เขาก็ดีด้วยการแบบ อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยเพิ่งเห็นใกล้ๆเอ้ย
องค์เกตกวงยอมกล่าวสดุดีบารมีจอมธรรมอยู่เย็นบ่มีหอน
น่ารักดีเหมือนกันว่ะ เอ้ยร้องดีว่ะ
ขอกราบวิงวอนพระสยา
ครูจี๊ปติดเรื่อง โอ้ยดีขนลุก
มเท วา
ร้องดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาน ทั่วพื้นฟ้าสกล
ร้องเหมือนกับ เขาออกมาแสดงเหมือนเขาเป็นหมอลำ รับงานออกมาแสดงคือแบบร้องด้วยความเคยชินคุ้นชินอะดูไม่กดโดนเอ้ยดูไม่กดดันดูดูไม่เกรงเลยอะกดโดนโอ๊ยตายแล้วกูพูดอะไรไป เขาดูร้องสบายๆมากอะ แล้วแบบ perform เขาแบบดีอะ
เอาใจน้อมต่างมาลาพวงใหญ่เอาใจน้อมต่างมาลา
แต่แอบรู้สึกว่าหน้าขาวไปนิดนะลูก
องค์พระบาทไทยเถิดองค์
makeup หนูรู้สึกขาวไปอ๋อ
บุญยื่นล้น
เอออันนี้ที่ครูจี๊ปบอกว่าติงอย่างเดียวครูจี๊ปไม่ชอบตรง อันนี้ไม่ชอบส่วนตัวนะครับจริงๆก็สวยก็ได้แหละตรง curve ตรงเอวอะ
อีสานกลางไตไทยเฮา
ครูจี๊ปว่า ฟอร์มมันทำให้ดูเป็นบูติกมันดูเป็นชุดยูนิฟอร์มไปหน่อยอะ
อีสาน
ถ้าแต่งแบบนักร้องหญิงอะ
เฮาน้อมว่าเอากายากาย เนื้อ
back to basic อะกลับไปสู่ความเป็นพื้นเมืองจริงๆอะ
นอนละถวย
มันก็จะดูแบบ
น้อยอนาถฟอน
คลาสสิกดีอะดูแบบ
สาเถิดองค์พระราชา
เป็น folk ดีอะเออเออเออท่านี้ว่ะ
เถิดพระบารม
โอ้ยลูกชาย
ทรงพา
โอ้ยตายแล้วขนลุก
เริญเดอ เจริญ
โอ้ยขนลุก ร้องดีจังอ่ะไม่รู้คือ คือเสียงอาจจะไม่ได้ทุ้มนุ่มเป็น อะไรมากมายนะครับคุณคิดว่าเนี่ยต้องอย่างนี้แหละ ขับร้องอีสานขับร้องพื้นเมืองอีสานต้องเสียงแนวเนี้ย มันมีเสน่ห์หน่อยเออมีการ move นักร้องเข้าไปอยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก็ จะได้ไม่น่าเบื่อไม่งั้นยืนอยู่ตรงกลางอย่างเดียวก็จะน่าเบื่อเออนี่อันนี้เหมือนเพลงเราแพนเลย ออกซุ้ม
แล้วมาบัดนี้
เออ วงนี้เขาทำโซนทำ pattern ดีอ่ะเนี่ยดูดิมีนั่งบ้างยืนบ้างแล้วแบบมันดูแบบ grand ดี
พนมไว้วอนลงมา ลงมาเสด็จลงมา
แต่ครูจี๊ปติงนิดนึงเรื่องทรงผมครูจี๊ปว่าหรืออาจจะเป็นตั้งใจว่าต้องการจะทำให้มันดูโบราณหรือเปล่า พอทำแล้วทำไมนักแสดงดูหน้าแบบเหลี่ยมๆกลมๆทุกคนเลยหรือด้วยความที่ข้างหน้ามันเตี้ยหรือเปล่า อันนี้อันนี้ คิดเองนะฮะ มันเลยดูแบบหน้ากลมๆเหลี่ยมๆทุกคนเลยอ่ะ
เถิดราชาพระวชิระพวกเราชาวไทยมารวมใจกัน
อืมขับร้องในเพลงลาวแพนซุ้ม
สินสายเงินเทิดองค์ราชา
เออ you can hit the high note นะแต่ว่า low note you ไม่ hit นะคือหมายความว่าถ้าเป็นเสียงสูงสองคนนี้เขาไปถึงแตะถึงดีเลย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าวงโปงลางศิลป์ไทรเงินโรงเรียนพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
เออ เออแต่พอเป็นเสียงต่ำอ่ะเหมือนน้องผู้ชายลง มาไม่ถึงแต่เป็น high note นี่ถึง เสียงสูงนี่เขาไปได้ดี พอตอนลงเสียงต่ำเมื่อกี้แอบหายหาย
พี่น้องเอ้ยมามาแล้ววงโป่งล่างสินใส่เงินมาแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปหวาน
เออชอบความเลื่อนของฉากว่ะ เออ
มาเอาความสุขสำราญของเขาไปไวสู่ผู้สู่คนเด้
เออชอบความฉาก movement ดีว่ะ อุ้ยแต่แล้วมีฉากข้างหลังอีกเหรอน่ะ
อ
เสียงพินยังห่าวเสียงแค้นยาวดังตุ่มเซิน
เสียงเพลงยังฮะ
สินใส่เงินจังได้เอิญเอาคุณทานมาซอยโซ่สันแล้วพี่น้องเอ
เออเลิศ announce ได้ดี โอ้ยลูกชายก็น่ารักอ่ะ
้ยพี่น้องเอ้ย
เออแต่พอดูใกล้ๆหน้าก็ไม่ค่อยลอยนะแต่เมื่อกี้หรือเป็นเพราะไฟ follow ไฟ follow จับเลยหน้าเลยลอยแต่เมื่อกี้ก็ไม่ลอยเท่าไหร่ โอ้ยแต่แล้ว เป็นอะไรอ่ะเป็นโปงเหรอ เป็นชายเหรอเอ้ยปกติจะเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะ <laughs> หรือผู้หญิงไปเปลี่ยนชุด เออคนขวานี่ระวังจะไม่ทันจังหวะนะคนขวายืนเนี่ย อ๋อมีผู้หญิงออกมาเป็นนางกรอบผู้ชายเป็นโปง ทำไมฉันได้กลิ่นอายความเป็น ความเป็น ความเป็นศิลป์อีสานจังเลยอะ ความเป็นมมสอะ ความเป็นมขความเป็นมหาลัยจังเลยอะ เออ รู้สึกว่า วงนี้เขาจะเน้นโทนสีตุ่นๆสีแบบ ซอฟๆเนาะ เพราะว่าดูจากชุดแรกเหลืองก็เป็นเหลืองตุ่นอันนี้ก็เป็นชมพูม่วงตุ่น เน้นแบบโทนสีธรรมชาติอะเออดนตรีมันว่ะ เออพอมาถึงตอนนี้ฉันชอบดนตรีแล้ว อ่ะกับแก๊บมาแล้วลูกโอ้นางหายอ้าว เห็นม้าสีก็จะเป็นซอฟๆหมดเลยอ่ะ เออ นางหายตัวสูงนะหุ่นนางแบบนะหุ่นนางงามประกวดโอ้ยเหวี่ยงผมเออเลิศ เอออ่ะสวัสดีครับ กับแก๊บ อยากให้กับแก๊บมี eye contact กับคนดูบ้างรู้สึกจะมองพื้นบ่อย เอ้ยดนตรีตรงนี้ดีว่ะ เออกับแก๊บมี eye contact กับคนดูกับกรรมการหน่อยลูกชอบมองพื้นจังเลยอ่ะ เออ
โอ้ ยมื้อนี้มันเป็นหยังนู้สมหอนมาเอาแท้
โอเคครับกล่าวโดยสรุปวงโปงลางศิลป์ไทรเงินโรงเรียนพิบูลมังสาหารชมอันดับแรกเลยฉากคุณคิดว่าเขาทำฉากมาดีนะครับการเลื่อนการปิดเข้าเปิดออกคิวก็ดีมีเทคนิคดอกบงดอกบัวบานก็ดีมาส่วนของโชว์บ้างล่ะคุณคิดว่าวงนี้ทำ choreograph ดีไม่ว่าจะเป็นแถวไม่ว่าจะเป็นท่านะครับเอ่อเสื้อผ้าก็โอเคแหละแต่ครูจี๊ปติงนิดเดียวด้วยความที่ครูจี๊ปเอ่อคาดหวังในความเป็นพื้นบ้านจ๋าๆเนาะเราก็ชอบความเป็น folk folk เพราะว่าในเมื่อสีคุณมาแนวพื้นบ้านแนวตุ่นๆแนวธรรมชาติโบราณโบราณแล้วพอเรามาเห็นเ pattern ของตัวเสื้อที่มันเป็น curve curve ตรงเอวตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันดูเป็นยูนิฟอร์มมันดูเป็นบูติกไปหน่อยนึงนะครับการ choreograph เนี่ยชื่นชมเลยท่ารำเนี่ยเป็นท่ารำพื้นเมืองทั่วไปแหละแต่คุณทำแถวทำโซนได้ดีทำให้ดูไม่น่าเบื่อและดู grand นะครับและสิ่งที่ต้องชมมากๆเลยคือนักร้องคู่นี้ครูจี๊ปว่าเขาร้องเข้าขากันได้ดีแล้วเขาไม่มีความเกรงเลยเขาดูเป็นธรรมชาติมากๆโดยเฉพาะนักร้องชายครูจี๊ปว่าเสียงเขาบ้านๆแบบนี้เหมาะกับการร้องพื้นเมืองอีสานขับร้องอีสานต้องเสียงประมาณอย่างเงี้ย ส่วนเสียงนักร้องหญิงก็เป็นเสียงที่มีแก้วเสียงที่ใสมากแล้วฟังชัดถ้อยชัดคำออกเสียงอักขระชัดเจนต้องขอชื่นชมนะครับมาเข้าสู่ในช่วงโชว์วงครับก็เอานักแสดงชายมาเขย่าเขย่าโปงนี้ขั้นๆนะครับตัวนี้นี่ครูจี๊ปเอ่ออยากให้มีความพร้อมเพรียงกว่านี้นิดนึงกับอยากให้มีพลังกว่านี้อีกหน่อยนะครับให้มันสนุกสนานกว่านี้หน่อยเพราะรู้สึกว่าเออนักแสดงยืนด้านบนนะที่ยืนอยู่อาอาจจะแบบว่านิ่งๆไปหน่อยนะครับแต่พอนักแสดงหญิงออกมาก็โอเคครับเสื้อผ้าสีสันก็แบบเออตุนตุน soft soft สวยงามดีลีลาก็ใช้ได้ครับชื่นชมนะครับสำหรับช่วงหมากโปงแล้วก็นางเกราะนางโกรงนี่ ลีลาใช้ได้เลยครับมาถึงช่วงนางไหครับครูจี๊ปว่าเออสีสันเขาก็แปลกตาดีอ่ะเป็นสีชมพูม่วงตุ่นๆนะครับแล้วก็นางไหเขาหุ่นดีมากเลยอ่ะเออดูหุ่นเป็นนางงามนะครับผิวอาจจะออกแทนๆนิดนึงนะครับผิวน้ำผึ้งแต่ว่ากับแก้มครับครูจี๊ปติงนิดเดียวน้องรู้สึกว่าจะชอบมองพื้นไปหน่อยนะครับน่าจะมี eye contact กับคนดูกรรมการบ้างโอเคมี eye contact กับนางไหนะไม่ผิดหรอกแต่บางทีมันต้อง แบบโปรยโปรยเสน่ห์ให้กับคนดูบ้างนะครับก็ขอชื่นชมนะครับวงโปงลางพิบูลมังสาหารนะครับชื่อวงโปงลางว่าศิลป์ใส่เงินจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนักแสดงแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับวันนี้ครูจี๊ปต้องขอลาไปก่อนนะครับใน อี พี หน้าจะ react การแสดงอะไรโปรดติดตามไปแล้วจ้า ชอบนักร้อง หน้าตาก็แบบหล่อแบบบ้านๆ